สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศงานตะโกลาสู่เมืองตะกั่วป่ายามเย็นและค่ำคืนบรรยากาศที่ดีๆนะคะ มีตุ๊กตาที่น่ารักยืนพร้อมเพรียงพร้อมใจกันนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปสวยๆกันเลยค่ะ เด็กๆชอบมากเลย นี่ตุ๊กตามีเยอะแยะเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตุ๊กตาลาบูบูนั่นเองค่ะ งานตะโกลาสู่เมืองตะกั่วป่าจะจัดวันที่ 18 ถึง 26 กรกฎาคม 67 นะคะ จะจัดที่บริเวณสนามหน้าอำเภอตะกั่วป่าและบริเวณลานสาธารณะพระนารายณ์นะคะ มาเที่ยวชมกันได้เลยค่ะ มาแวะมาถ่ายรูปมาซื้อของกินเยอะ เยอะแยะเลยค่ะของกิน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็จะมีนี่เป็นปลาโลมาแล้วก็ม้าน้ำนะคะ ตรงนี้อะไรใหญ่ๆไม่รู้อะแต่สวยค่ะ คนไปก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าวันที่พี่เสกมาค่ะ คนเต็มตรงนี้เลยค่ะ คือเยอะมากๆ คือใครมาวันนั้นอะเยอะมากเลยค่ะ จะตกใจขนาดวันนี้มาวันแรกนะคะ ก็ยังบอกว่าประมาณว่าคนก็เยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าวันที่มีคอนเสิร์ตพี่เสกคนแน่นเลยค่ะ ที่เดินๆตรงนี้เบียดเบียดกันนะคะ มีทั้งคนไทยฝรั่งพม่ามีต่างชาติก็มีค่ะ มาเที่ยวงานกันเนาะ ของกินก็เยอะค่ะ มีปาลูกโป่งด้วยเนาะ มีเล่นเกมบิงโก แล้วก็เกมก็มีเยอะ เสื้อผ้าแบรนด์เนมก็มีค่ะ H&M นะคะ มีร้านแบบลูกชิ้นปลาหมึก แล้วก็ขนมปังเวอร์นะคะ แล้วก็กาละแมแม่เกดก็มีนะคะ มีเคสมือถือ มีไก่ มีขนมจีนก็มีนะคะ ขนมจีนน้ำยา มียำด้วย ตุ๊กตาน่ารักนะ แล้วก็มีตรงนี้ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มาก็สามารถมาได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้แล้วก็จะมีพี่บ่าววีมาด้วยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนต้องไปดูที่ป้ายประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆ คนก็เริ่มมาค่ะ วันแรกเราไปประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยดึก คนอาจจะยังไม่ได้เลิกงานหรือยังไม่เยอะนะคะ วันนั้นเราก็ได้หมูอบน้ำผึ้งด้วย อร่อยค่ะ